สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวนะครับการสู้รบกันระหว่าง ทหารกัมพูชานะครับและทางทหารไทยนะครับยังคงเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดตามแนวชายแดนนะครับรายงานข่าวจากกองทัพภาคที่สองระบุว่าสำหรับการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทหารกองทัพภาคที่สองบนภูมะเขือที่สามารถยึดคืนกลับขึ้นมาได้นะครับ ทำให้ทหารกัมพูชานั้นเสียชีวิตอย่างน้อยสิบนายพร้อมทั้งตรวจพบและสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์สิบเอ็ดรายการซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง อาวุธปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด จำนวนสิบกระบอก สอง อาวุธปืน เอ็ม สิบหก เอ สี่ จำนวนหนึ่งกระบอกอาวุธปืนกล อาร์ พี ดี จำนวนสามกระบอกอาวุธปืน อาร์ พี จี จำนวนสามกระบอกอาวุธปืน แอล จี สี่ ขนาดสี่สิบ มม จำนวนสองกระบอก อาวุธปืน พี เอฟ แปดเก้า เอฟ เอ อี จำนวนห้ากระบอกอาวุธปืนพกโตกาเล็บจำนวนสองกระบอกอาวุธปืนปลสจำนวนสามกระบอกอาวุธปืนปตอขนาด สิบสองจุดเจ็ด มม จำนวนสองกระบอกนะครับอาวุธปืนคอจุดแปดสองจำนวนสามกระบอกอาวุธปืนคอ หนึ่งร้อยจำนวนหนึ่งกระบอกนะครับโดรน ดี เจ ไอ จำนวนหนึ่งเครื่อง นอกจากนี้ยังพบโทรศัพท์มือถือเจ็ดเครื่องนะครับที่ทางทหารกัมพูชาชอบถ่ายในเวลาทำคลิปเมื่อเจอกับทหารไทยบริเวณแนวชายแดนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางกองทัพไทยนะครับสามารถปลุกยึดฐานภูมะเขือกลับมาได้สำเร็จนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานเมื่อช่วงค่ำของวันนี้ว่าผบ.ของทหารเขมรพลตรีวงซอมเนงผบ.กองพลที่เจ็ดของกัมพูชานะครับถูกกระสุนปืนใหญ่ยิงเสียชีวิตที่ซ่องตาเท่าภูมะเขือนะครับในขณะที่ทางสองฝ่ายปะทะสู้รบกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวการสู้รบวันนี้นะครับที่ทาง พลตรีตรงซอมเนงของกัมพูชาถูกสังหารนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ